Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste it, you can fucking try me. If you wanna hate.
ตอนที่สองร้อยสามสิบแปด แผดเผาดุจไฟ ยามนี้ตำหนักหมิงหลีไม่เรียกหาคนปรนนิบัติ เฉินอี้ปล่อยม่านเดินนำหลี่เจี้ยนถิงไปนั่งลง สีหน้ากลับเป็นปกติ เดิมไม่ควรให้พระองค์เสด็จมาทั้งที่ยังป่วย แต่เรื่องนี้เร่งด่วนจึงจำต้องเร่งให้รัชทายาทรุดมาที่นี่ หลี่เจี้ยนถิงนั่งลงตอบว่าเชิญอาจารย์พูดมาเถิด เฉินอี้ในใจกระวนกระวายยินเสียงตบปากข้างนอกดังต่อเนื่อง จึงเลิกมู่ลี่ไม้ไผ่ข้างหน้าต่างอย่างระวังครั้งแน่ใจว่าหน้าหลังไม่มีคนแล้วค่อยพูดกับหลี่เจี้ยนถิงว่าภาษีที่นาในตันเฉิงกำลังจะปิดคดีเรื่องนี้เกี่ยวพันกับขุนนางในวงกว้าง เหลียงฉุยซานเริ่มลงมือตรวจสอบภาษีที่นาในฉวนเฉิงแล้ว หลังจากนั้นย่อมเป็นสกุลหวาในตีเฉิง พระองค์ทรงอยู่ในวังตามลำพัง ผู้กระหม่อมร้อนใจดูดไฟแผดเผา พระราชฐานชั้นในเป็นสถานที่หวงห้าม ขุนนางภายนอกมิอาจย่างกรายเข้าไป ก่อนหน้านี้หลี่เจี้ยนถิงเพิ่งถูกวางยาพิษสภาขุนนางเกรงว่าไทเฮาจะเป็นสุนัขร้อนใจกระโดดกำแพงเอาชีวิตของรัชทายาทมาข่มขู่อีก พวงแก้มขาวดุจหิมะของหลี่เจี้ยนถิงถูกคอเสื้อประดับขนสัตว์ขนสัตว์บดบังเล็กน้อยนางมุ่นคิ้วนิดนิดหวาเตี้ยนตรงหว่างคิ้วขยับตามไปด้วยคดีภาษีที่นายตันเฉิงยุติลงแล้วที่นาก็รังวัดเสร็จสิ้นนี่เป็นช่วงเวลาสำคัญไม่อาจล่าช้าได้อาจารย์ทั้งหลายไม่ต้องชะลอการดำเนินการเพราะข้าจัดการไปตามกฎหมายก็พอแต่ก่อนเฉินอี้อคติกับหลี่เจิ้นถิงมากแต่ราชทายาทกิริยาสุขุมสง่างามทั้งยังใฝ่รู้ใฝ่เรียนทีเดียวกับพวกเขาล้วนเรียกขานด้วยความเคารพนบนอบว่าอาจารย์บัดนี้ยองยอมเสี่ยงชีวิตตัวเองเพื่อที่นาชาวบ้านเฉินอี้รู้สึกสะเทือนใจยกชายชุดคลุมคุกเข่าให้หลี่เจิ้นถิงตอนโขกศีรษะเขาพูดเสียงสะอื้น องค์รัชทายาทครั้งนี้ครั้งนี้ทำให้พระองค์ทรงลำบากแล้วจริงๆหลี่เจี้ยนถิงลุกขึ้นพยุงเฉินอี้อาจารย์รีบลุกขึ้นเถิดเฉินอี้ใช้แขนเสื้อเช็ดน้ำตาองค์รัชทายาทประทับอยู่ในวังต้องทรงระวังความปลอดภัยหากไทเฮาทรงกล้าข่มขู่พระองค์พวกกระหม่อมจะสู้ตายด้วยชีวิตอย่างแน่นอนหลี่เจี้ยนถิงถอนหายใจข้าช่างโชคดีเพียงใดเพียงแต่อาจารย์เหอเลี้ยนโหในฉวนเฉิงและสกุลหานในอูเฉิงมีความสัมพันธ์แน่นแฟ้นมาหลายยุคหลายสมัยภารกิจครานี้อันตรายเฉินอี้เห็นหลี่เจี้ยนถิงเปิดเผยกับตนถึงเพียงนี้พอคิดถึงหานเฉิงแล้วอดเสียใจมิได้พวกเขาข้าราชสำนักที่กล่าวอ้างว่าตนเป็นขุนนางผู้ภักดีกลับปล่อยให้ราชทายาทต้องลำบากอยู่ในวังใช้ชีวิตอย่างไม่ปลอดภัยฉับพลันน้ำตาเขาก็หลั่งรินหานเฉิงมือกุมทหารหลวงอยู่พวกกระหม่อมมิกล้าบุ่มบามลงมือทำให้พระองค์ต้องทรงลำบากหานเฉิงเบียดบังของหลวงราชสำนักรู้กันทั่วทั้งยังใจคอคับแคบไม่ยอมรับผู้อื่นผู้ที่ลำบากก็คืออาจารย์แปดกองกำลังเป็นทหารหลวงหลายปีมานี้ยังคงยึดติดกับค่านิยมเดิมไม่ได้สร้างคุณูปการใดๆตั้งแต่สมัยเสียนเต๋อตอนฉีกู้อันยังมีชีวิตอยู่แล้วหลี่เจี้ยนถิงกล่าวถึงตรงนี้และผ่อนน้ำเสียงให้ช้าลงทหารหลวงกับไทเฮาร่วมสุขร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมานานอาจารย์ทั้งหลายคิดจะเอาผิดหานเฉิงก็เรื่องยากโดยแท้เฉินอี้ไม่คิดว่าราชทายาทจะเข้าใจกระจ่างแจ้งถึงเพียงนี้เอ่ยว่าบัดนี้ท่านจอมทัพยังอยู่ในฉีตูฐานรักษาการฉีตงอยู่นอกประตูเมืองสถานการณ์อาจรั้งรอได้อีกพวกกระหม่อมจำต้องกำจัดหานเฉิงโดยเร็วที่สุดหลีเจี้ยนหลิงหลี่เจี้ยนถิงพูดต่อพูดว่าท่านจอมทัพเดินทางกลับบ้านเดิมเป็นเพื่อนหูหยินใหญ่ทหารรักษาการติดตามมามีเพียงไม่กี่พันนายหากลงมือจริงเกรงว่าฉีตงจะรุดมาช่วยไม่ทันฉีโตตกอยู่ในอันตรายแปดกองกำลังมีทหารสองหมื่นมิเพียงคุ้นเคยกับตรอกซอยในฉีตูยังควบคุมการเปิดปิดประตูเมืองหานเฉิงยังมีองครักษ์เสื้อแพรเป็นหูตาอีกสามารถจับตาดูความเคลื่อนไหวของฉีจูอินได้ทุกเมื่อวันนั้นในเรือนจำฉีจูอินใช้อุบายหลอกลวงหานเฉิงเวลาผ่านมาครึ่งเดือนหานเฉิงคงตระหนักได้นานแล้วหลี่เจี้ยนถิงลุกขึ้นมองผ่านรอยแยกของมูลี่ไม้ไผ่ออกไปเห็นฟู่ม่านยังถูกตบปากไม่หยุดสีหน้านางไม่เปลี่ยนไปแววตาเย็นชาทีเดียวทว่าน้ำเสียงผู้ทหารเฉินอี้ยังคงนุ่มนวลข้ามีอุบายบางอย่างสามารถจัดการหานเฉิงได้เฉินอี้พูดทันทีเชิญองค์รัชทายาททรงกล่าวมาเถิด หลังสมัยเสียนเต๋อเป็นต้นมาฝ่ายในก็เหมือนของประดับสำนักตะวันออกว่างเปล่าไร้คน ด้วยเหตุนี้หานเฉิงจึงหลงลำพองหลี่จึงถึงพูดคิดจะกำจัดหานเฉิงต้องมีขันทีช่วยเหลือเฉินอี้สีหน้าแปรเปลี่ยนเอ่ยอย่างหวาดหวั่นสกุลพันก่อความปั่นป่วนในราชสำนักเพียงสิบปี ราชสำนักยังฟอดเฟะถึงเพียงนี้เกินเหลาทุ่มเทสุดกำลังกว่าทำให้ฝ่ายในคืนอำนาจได้ องค์รัชทายาทขันทีเหล่านี้อาจใช้งานได้พยากาผิดแล้วอาจารย์หลี่เจิ้นถิงหลี่เจิ้นถิงหันกลับมาพูดพูดกับเฉินอี้ว่าฝ่ายขันทีก้าวก่ายการปกครองแท้จริงแล้วเป็นความผิดของโอรสสวรรค์ขันทีเป็นข้าทาสบริวารของโอรสสวรรค์พวกเขาสามารถใช้งานได้แต่กลับมิอาจให้ความสำคัญ หลี่เจิ้นถิงรับการอบรมชี้แนะจากเซี่ยซิวจัวคุ้นเคยกับขั้วอำนาจสกุลพันในสมัยหยงอีถึงสมัยเสียนเต๋อมาก นั่นก็เหมือนของชิวเฉินอี้และข้าราชสำนักในสภาขุนนางอื่นคนอื่นๆหวาดระแวงขันทีไม่ต่างกันแต่การเป็นขุนนางกับเจ้านายเป็นคนละเรื่องกันอำนาจดุจดังคลื่นใต้น้ำที่ปั่นป่วนไม่อาจกำจัดทิ้งไปโดยสิ้นเชิงมีเพียงนำมาใช้เท่านั้นจึงจะควบคุมบงการได้ เทศกาลหานสือกำลังจะมาถึงตามธรรมเนียมวังหลวงต้องจัดงานเลี้ยงเหล่าขุนนาง ถึงเวลาหานเฉิงปลดดาบเข้ามาหลี่เจิ้นถิงยกมือขึ้นดึงปิ่นทองบนศีรษะออกย่อมเป็นโอกาส เทศกาลหานสือ แปลตรงตัวว่าเทศกาลอาหารเย็นอยู่ในช่วงก่อนเทศกาลชิงหมิงหรือเซ็งเม้ง หนึ่งถึงสองวันเป็นวันที่ใช้ที่งดใช้ฟืนในการประกอบอาหารกินเฉพาะอาหารเย็น สมัยนี้ก็ใช้ไมโครเวฟได้ หานเฉิงรั้งตำแหน่งผู้บัญชาการกองกำลังองครักษ์เสื้อแพรควบตำแหน่งผู้บังคับการแปดกองกำลังมีสิทธิ์พกดาบเข้าออกวังหลวงแต่ราชโศกเสินเทียนเสินหลี่เจิ้นเหิงถูกลอบปองร้ายเสินเจ๋อชวนให้เป็นองครักษ์ใกล้ชิดหน้าพระพักตร์เป็นกรณีพิเศษอำนาจในการพกดาบจึงถูกแยกออกมาองครักษ์ใกล้ชิดที่สามารถพกดาบเข้ามาในงานเลี้ยงล้วนต้องให้จักรพรรดิเป็นผู้ระบุชื่อ บัดนี้อาณาจักรต้าโจวไม่มีจักรพรรดิหานเฉิงจึงจำต้องปลดดาบก่อนเข้างานเลี้ยง เฉินอี้มองปิ่นทองอันนั้นที่มือจับปิ่นทองเรียวบางเนื่องจากอาศัยอยู่ในตำหนักลึกมานานจึงขาวซีดราชทายาทประชวรครานี้ผายผอมจนเห็นกระดูกข้อมือปกคลุมด้วยผ้าทอลายวิจิตรเลื่อนขึ้นจนเผยให้เห็นกระดูกแข็งของนาง เฉินอี้ยกชายชุดคลุมคุกเข่าหมอบลงพลางสะอื้นไห้ หานเฉิงมีวรยุทธ์หากเขาอาละวาดขึ้นมายามคับขันทำร้ายพระองค์จะทำอย่างไร ฤดูใบไม้ผลิท่านจอมทัพชนะศึกที่เปียนจินราชเลขาธิการสามารถมอบที่นั่งตำแหน่งพิเศษเพื่อเป็นรางวัล หานเฉิงเป็นผู้บังคับการทหารหลวงให้เขานั่งข้างท่านจอมทัพหลี่จิ้นถิงใคร่ครวญเรื่องนี้มาอย่างรอบคอบขันทีภายในงานให้ฟู่หมานเฟิงเฉียนเป็นผู้นำ เขาเพียงหันเฉิงก้าวเข้ามาในประตูตำหนักจะทำให้เขาไม่ได้กลับออกไป เฉินอี้ฟังถึงตรงนี้จึงตระหนักถึงความร้ายกาจของรัชทายาทอย่างแท้จริง ฟู่หมานกับเฟิงเฉียนประชันขันแข่งกันตั้งแต่สมัยจักรพรรดิเทียนเซินแล้วครั้งนี้ฟู่หมานสืบคดีเฟิงวางเฟิงเฉียนเป็นผู้ต้องสงสัยอันดับหนึ่งเพื่อกำจัดศัตรูให้พ้นทางเขาอยากก้าวเข้าสู่จุดสูงสุดของฝ่ายในกลายเป็นขันทีผู้ถือตราในกองซือหลีหลังจากหลี่เจิ้นถิงขึ้นครองราชย์คนผู้นี้ถนัดการประจบสอพรอแปรพักกระทันหันหลายครั้ง หากปล่อยให้เขามีอำนาจเพียงคนเดียวเมื่อสถานการณ์เปลี่ยนไปหันเฉิงเอาผลประโยชน์เข้าล่อย่อมเป็นไปได้ที่เขาจะทำเสียเรื่องหลี่เจิ้นถิงกับนางเฟิงเฉียนกลับมาอยู่ข้างกายอีกครั้งเพราะหลังจากต้องเข้าไปอยู่ในคุกครั้งนี้เฟิงเฉียนไม่ทางร่วมมือฟู่ม่านอีกเมื่อพวกเขาสองคนต่างหวาดระแวงอีกฝ่ายย่อมคอยสอดส่องกันและกันเพื่อได้รับความไว้วางใจจากรัชทายาทอาจถึงขั้นชิงดีชิงเด่นกันในเรื่องนี้ก็เป็นได้หานเฉิงครอบครองตราทหารของทหารหลวงและป้ายห้อยเอว ขององครักษ์เสื้อแพรก็เพียงเขาตายแปดกองกำลังและกองกำลังองครักษ์เสื้อแพรย่อมตกอยู่ในความโกลาหลวิกฤตฉีตัวรับการคลี่คลายแต่ถ้าหานเฉิงปลดดาบเข้าร่วมงานเลี้ยงเขาต้องทิ้งองครักษ์เสื้อแพรคนสนิทไว้นอกตำหนักแน่โอกาสจะสังหารเขาได้มีเพียงช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้นหากพลาดพลั้ง รอจนเขาสั่งการออกไปคำเดียวข้าราชสำนักในตำหนักย่อมตกอยู่ในอันตราย เรื่องนี้ต้องขออาจารย์กับราชเลขาธิการวางแผนโดยละเอียดห้ามให้ข่าวแพร่งพรายออกไปโดยเด็ดขาด หลี่จะถึงพูดพลางค้อมตัวลงครั้งหนึ่งประคองเฉินอี้แพ้ชนะขึ้นอยู่กับการลงมือครั้งนี้ ลมแรงม้วนมู่ลี่ไม้ไผ่กระทันหันเฉินอี้ประสานสายตากับหลี่เจิ้นถิงก่อนผงกศีรษะแรงๆเอ่ยเสียงขรึมพวกกระหม่อมจะไม่ผิดต่อพระมหากรุณาธิคุณขององค์รัชทายาทฟู่ม่านอยู่กลางสายฝนถูกตบจนสองหูไม่ได้ยินเสียงชั่วคราวมุมปากมีเลือดไหลระหว่างร้องไห้คร่ำครวญก็เห็นเฉินอี้ก้าวออกจากประตูสี ตีหน้าเย็นชามองเขาเขาพูดด้วยสติเลื่อนลอยข้าน้อยสำนึกผิดแล้วใต้เท้าใต้เท้า เฉินอี้สะบัดแขนเสื้อหากไม่เพราะองค์ราชทายาททรงมีเมตตาวันนี้ข้าไม่ละเว้นเจ้าแน่ช่างเถอะออกไปได้องครักษ์ใกล้ชิดถอยหลังกลับไปยืนหน้าตำหนักหมิงหลีฟูม่านคลานเข่าไปข้างหน้าโขกศีรษะเฉินอี้ติดติดกันใต้เท้าสั่งสอนถูกต้องแล้วข้าน้อยไม่กล้าอีกแล้วหลี่เจิ้นถิงเลิกม่านเดินออกมามองฟูม่านไปหน้าเต็มไปด้วยน้ำมูกน้ำตาเอ่ยตอนลดแขนเสื้อลงเจ้ากลับไปเถิดจัดการตัวเองให้เรียบร้อยเปลี่ยนเสื้อผ้าให้สะอาดและคอยรับใช้หน้าตำหนักฟูม่านยกแขนเสื้อเช็ดน้ำตาบนใบหน้ามองรองเท้าหลี่เจิ้นถิงที่โผล่ออกมาโขกศีรษะอีกหลายทีข้าน้อยน้อมรับพระบัญชาพะเยาค่ะตอนฟูม่านลุกขึ้นเขายกชายชุดคลุมที่เปียกชุ่มอย่างเร่งร้อนมองผ่านสายฝนที่ตกหนักเห็นใบหน้าของราชญาติไม่ปรากฏแววรังเกียจมีเพียงความสงสารเวทนาจางๆ ตอนขงชิวเตรียมการไม่กล้ากระโตกกระตากพวกเขาปรึกษาหารือกันในเรือนส่วนตัวมาพบกันโดยการยื่นเทียบขอเข้าพบตามลำพังเมื่อฝนหยุดตกพริบตาเดียวถึงเทศกาลหานสือเฟิงเฉวียนถูกลงทัณฑ์ในคุกสองวันนี้พักฟื้นร่างกายอยู่วันนี้เขาประดับหัวเตียนให้ราชทายาทยืนค้อมกายอยู่หน้าคันช่องตอนยกมือไปเห็นรอยแผลบนข้อมือที่ถูกทรมานหลี่เจิ้นถิงไม่ได้หลับตานางจ้องมองเฟิงเฉียนคล้ายกำลังพิจารณาเฟิงเฉวียนมือสั่นเล็กน้อยภายใต้การจับจ้องของหลี่เจิ้นถิงกำลังจะวางผิดตำแหน่งหลี่เจิ้นถิงยกมือขึ้นจับมือข้อมือเฟิงเฉวียนนำหวาเตียนไปอยู่กึ่งกลางหน้าผากสองวันนี้หมอว่าอย่างไรบ้างเฟิงเฉวียนยินเสียงเหล่าพนางเหล่านางกำลังเดินไปมาหลบสายตาของหลี่เจิ้นถิงได้ตอบว่าขอบพระทัยองค์ราชทายาทที่ทรงเป็นห่วงหมอบอกว่าเป็นอะไรมากแล้วพะยะค่ะ เฉินอี้สะบัดแขนเสื้อหากไม่เพราะญาติทรงมีเมตตา อ้าวซ้ำ แป๊บหนึ่ง บอกว่าไม่เป็นอะไรมากแล้วพะยะค่ะหลี่เจิ้นถิงลุกขึ้นนางกำนัลข้างหลังสวมเสื้อคลุมตัวนอกให้นางหันไปมองตัวเองในคันชองเหมือนนางชอบจ้องมองตัวเองในคันชองเสมอคล้ายกำลังค้นหาบางสิ่งรายละเอียดของกองผักผลไม้ไว้หลังงานเลี้ยงเจ้าค่อยบอกข้าหลี่เจิ้นถิงประคองปิ่นทองบนจอนผมไม่มองเงาวยานั้นอีกหมุนตัวเดินมายังประตูตำหนักเฟิงเฉวียนเข้าใจก้าวขึ้นไปพยุงหลี่เจิ้นถิง หลี่เจี้ยนถิงเดินไปหลายก้าวย่ำเหยียบแสงสว่างบนพื้นนางหลุบตามองแสงสว่างพื้นที่เช็ดถูจนเงาวับสะท้อนท้องฟ้านอกประตูนางรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังยืนอยู่บนก้อนเมฆช่วงเวลานี้นางทำตัวเหมือนเด็กอย่างน่าประหลาดคล้ายอะไรในทิวทัศน์เช่นนี้ยืนอยู่นานมาก ฟู่มานที่ยืนอยู่นอกข้างนอกค้อมกาย ขึ้นบันไดยืนรอข้างประตูและพูดเสียงเบาองค์ราชทายาทได้เวลาแล้วพะยะค่ะเฟิงเฉวียนรู้สึกแขนตัวเองหนักขึ้นเล็กน้อยสายลมหลังฝนตกพัดปิ่นทองตรงจอนผมราชทายาท ผีเสื้อบนนั้นหมุนตัวหนึ่งรอบกระทบมวยเมฆาเบาๆก่อนหลี่เจี้ยนถิงจะก้าวเท้าออกไป หานเฉิงนั่งรถมาถึงหน้าประตูวังตอนลงจากรถเห็นเหอเหลียนโหเหอเหลียนโหรออยู่นานแล้วครั้นเห็นหานเฉิงรีบเข้าไปต้อนรับเดินเข้าวังพร้อมกับเขาหลายวันนี้ไฉนเจ้าจึงไม่สนใจอะไรเลยตอนนี้สำนักตรวจการร้องเรียนข้าหาว่าข้ายึดครองที่นาชาวบ้านนี่ไม่ใช่การหาเรื่องด้วยคำเท็จหรอกเหรอ ในมือหานเฉิงบุญผลเหอเถาจะพูดแบบนี้กับเฉินอี้เขาจะยอมเชื่อหรือในมือเขามีสมุดบัญชีพันหลินมอบให้สามารถประเมินภาษีที่นาของแปดเมืองได้ฉะนั้นต้องคิดหาหนทางสิเหอเหลียนโหเดินตามหานเฉิงพูดเสียงเบาพวกเขาจะกักบริเวณไทเฮาตอนนี้แม้กระทั่งหน้าของไทเฮาข้ายังไม่ได้พบด้วยซ้ำหานเฉิงคิดในใจไทเฮาตอนนี้เหมือนรูปปั้นพระโพธิสัตว์ข้ามแม่น้ำตัวเองยังเอาไม่รอดบัญชีนี้ถูกตรวจสอบถึงชวนเฉิงแล้วดูจากท่าทางกัดไม่ปล่อยของพวกขงชิวไม่มีทางยอมยุติเรื่องนี้ง่ายๆเหมือนในอดีตแน่เรื่องนี้ทำให้เขานอนไม่หลับทั้งคืนลูบเคราที่เลี้ยงไว้พลางพูดว่าข้าเองก็ร้อนใจแต่ร้อนใจแล้วมีประโยชน์หรือ เขาปลายตามองขันทีที่นำทางอยู่เบื้องหน้าพูดกับเฮ่อเลียนเหอเสียงค่อยว่า รัชทายาทแค่ประชวรแต่กลับไม่เป็นอะไรเลยจะทำอย่างไรได้เล่า ฟู่ม่านใช้คนจงรักภักดีอะไรที่ไหนเฮ่อเลียนเหอเดินเร็วจนเหงื่อซึมเล็กน้อยขันทีอย่างพวกเขาไม่รู้จักคำว่าภักดีจีจุยเป็นยาพิษประเภทใดข้าไม่เชื่อคำพูดของเขาหรอกต้องเป็นเพราะเขาเล่นลูกไม้แน่นอนไม่กล้าล่วงเกินสภาขุนนางตอนนี้ก็ไปรับใช้ข้างกายราชทายาทแล้วไม่ใช่หรือพวกเขาตามช้ายิ่งนักหานเฉิงเห็นว่าใกล้ถึงที่หมายแล้วตอนขันทีถอยออกเปล่าเขายัดผลหัวเถาเข้าไว้ในอกเสื้อพยักหน้ากับองครักษ์นิดๆพูดกับเฮอเหลียนเหอหลังงานเลี้ยงเลิกเจ้าไปคุยกับข้าที่จวนที่นี่มีผู้คนในหูตามากมายมิใช่สถานที่เหมาะสมในการหารือกัน เหอเหลียนเหอร้อนใจดูดไฟแผดเผาแต่ทำอะไรไม่ได้ยังได้แต่รับคำเดินตามหลังหานเฉิงเข้าไปในตำหนัก จบตอน